สวัสดีครับผม ร้านไรเดอร์สปีดระยองครับผม จะมารีวิวครับ ตัวนี้เป็น Yamaha ครับ Yamaha MT03 ครับผม ตัวนี้เป็นโฉมใหม่ครับผม ครับมันจะมีไอตัวนี้ขึ้นมาครับ จะมี ช่องเหมือนช่องอะไรสักอย่างช่อง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยครับผม มีจิ๋วหน้ามาครับจิ๋วหน้านี่ เอามาใส่เองครับ สั่งมาใส่เอง แล้วก็ ไอตัวนี้ชิ้นนี้ไปทำคาร์บอนแท้มาครับ สองข้างครับ ข้างนี้อีกข้าง ทำคาร์บอนแท้มา แล้วก็ฝาถังครับเป็นคาร์บอนแท้ครับผม ยางหน้ายังโอเคอยู่ครับ ยางหลังก็ยังโอเคครับผม พวกชุดโซ่สเตอร์ยังใช้ได้ครับผม สายสั้นครับ สายสั้นนี่ก็มาใส่เองครับผม ท่อเดิมครับผม ตัวนี้เป็นโฉมใหม่ครับ มาปัดเปลี่ยนครับผม มาปัดเปลี่ยน แต่ตัวนี้วิ่งมา 4,600 ครับ58 กิโลครับผม จะมีตัวบอกเกียร์ครับรุ่นนี้ มีไฟบอกเกียร์ มีเวลาบอกครับผม เดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงดูครับ ท่อเดิมครับผมเงียบๆตัวนี้มีไฟมากครับ มีไฟมาก ระบบไฟใช้ได้ครับ แต่ดังครับผม ดูหน้ามันครับ ตัวนี้หน้ามันจะมีไฟครับ มันจะมีไฟ ไฟมันจะประมาณนี้เลยครับ สนใจก็มาดูรถได้ครับผมที่ร้านไรเดอร์สปีดระยองครับผม เบอร์โทรครับผม 0616455939 ครับผม โทรมาถามรายละเอียดก่อนได้ครับผมครับสวัสดีครับ